ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by UTMB 2025 พร้อมต้อนรับนักวิ่งจากทั่วโลก สัมผัสผืนป่าแห่งอาเซียนดินแดนใต้สุดสยามและมิตรภาพที่อบอุ่นค่ะ นายสุรศักดิ์เกิดจันทึกรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายส่งเสริมกีฬาและนายอิสมาแอยาโกะในอำเภอเบตง ได้เป็นประธานการประชุมการเตรียมความพร้อม การจัดแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by UTMB 2025 ซึ่งกำหนดจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 1-4 พฤษภาคมนี้ ณ อำเภอเบตงจังหวัดยะลา โดยมีนายพิทักษ์สุวรรณวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา นายวรากรยานุไทยปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ผู้แทน UTMB ประเทศไทย ผู้แทนหน่วยงานจากประเทศมาเลเซีย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางภาครัฐเอกชนและชุมชนในพื้นที่เข้าร่วม ณ ห้องประชุมไกรลาศที่ว่าการอำเภอเบตงจังหวัดยะลา และประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting ค่ะโดยที่ประชุมได้มีการรายงานสรุปการจัดการแข่งขัน Amazean Jungle Thailand by UTMB 2024 ที่ผ่านมา การแต่งตั้งคณะกรรมการสนับสนุนการจัดกิจกรรมการแข่งขันในปี 2025 รวมทั้งการชี้แจงแผนการเตรียมความพร้อม การจัดแข่งขัน กำหนดการแข่งขัน ความพร้อมของสถานที่ ประเภทและเส้นทางการวิ่ง และแผนการรักษาความปลอดภัย ให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบค่ะโดยทุกฝ่ายได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่ออำนวยความสะดวกสร้างความมั่นใจและความปลอดภัย รวมทั้งสร้างประสบการณ์ที่ดีจากการได้สัมผัสเส้นทางวิ่งมนต์เสน่ห์ของเมืองเบตง และการต้อนรับอย่างอบอุ่นของคนในพื้นที่ค่ะ ซึ่งปีนี้ค่ะมีนักวิ่งจากทั่วทุกมุมโลก สมัครเข้าร่วมกิจกรรมค่ะทั้งหมด 3,977 คน แบ่งเป็นนักวิ่งเทรล 2,323 คน ฟันรัน 1,654 คน รวม 56 สัญชาติดังนี้ค่ะ ไทย 48% มาเลเซีย 33% จีน 4% สิงคโปร์และเวียดนาม 2% และสัญชาติอื่นๆ รวม 11% ส่วนประเภทการวิ่งค่ะแบ่งออกเป็น 5 ระยะค่ะเบตง 100 ไมล์ Tunnel 100K Jungle 50K Miss 20K และ Flower 20K ค่ะ รวมทั้งยังมีกิจกรรมคู่ขนานกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนด้วยนะคะ ประกอบด้วย กิจกรรมเบตงเฟสติวัล 2025 ส่งเสริมการสร้างรายได้และการออกกำลังกายของประชาชน โดยคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนประมาณ 30 ล้านบาท ในช่วงการจัดกิจกรรมค่ะ อาทิ Calorie Credit Challenge วิ่งสะสมเครดิตและของรางวัลสุดคุ้มสำหรับผู้สมัครวิ่ง Fun Run 4K สแกนสุขจับจ่ายด้วยบัตร QR Code แทนเงินสด Exercise in the City เติมสีสันให้เบตงด้วยไฟประดับและหุ่นลมออกกำลังกาย และ Saturday Night Run 2025 กิจกรรมชิมช็อปแชะ Food Festival at เบตงครั้งที่ 2 1-4 พฤษภาคมนี้ณบริเวณหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตง กิจกรรมการแข่งขันมวยไทย The Hero Fight มวยไทย วันที่ 2 พฤษภาคม ณ ลานวัฒนธรรมสัมพันธ์เทศบาลเมืองเบตง กิจกรรมขาไถ URB Ultra Run Bike Championship เบตง 2025 3-4 พฤษภาคม ณ สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเบตง และการวาดภาพสตรีทอาร์ตโดยใช้สัญลักษณ์น้องสุขใจมาสคอตททท เล่าเรื่องเมืองเบตงและประชาสัมพันธ์เส้นทางวิ่งเทรลค่ะสำหรับการแข่งขันวิ่งเทรล Amazean Jungle Thailand by UTMB เป็นการแข่งขันวิ่งเทรลระดับโลก หนึ่งในรายการ UTMB World Series นับเป็นรายการที่ 2 ของประเทศไทย สะท้อนบทบาทของไทยในวงการวิ่งเทรลระดับโลก ซึ่งมีการจัดแข่งขันที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาตลอด 6 ปี ตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2571 และจากการที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เป็นเมืองชายแดนและเมืองท่องเที่ยวที่โอบล้อมไปด้วยผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ จนได้รับฉายาว่าอเมซอนแห่งอาเซียน และยังมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมที่งดงาม จึงทำให้มีการตั้งชื่อรายการแข่งขันว่า Amazean Jungle Thailand by UTMB ถือเป็นกิจกรรมที่ช่วยขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมภาพลักษณ์ชายแดนใต้ สู่สายตานักวิ่งเทรลและผู้คนจากหลากหลายพื้นที่ นอกจากนี้เส้นทางวิ่งยังมีเส้นทางที่เป็นป่าดิบชื้นบวกกับสภาพอากาศที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะพบกับอากาศที่ร้อนหรือฝนตก จึงถือเป็นอีกเส้นทางวิ่งที่มีความท้าทายสำหรับนักวิ่งเทรลจากทั่วโลกที่สมัครเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th